ว่ามีความ ต้องการที่จะแต่งงาน มีความรู้สึกอยากจะแต่งงาน แต่ว่ายังไม่สามารถที่จะแต่งงานได้ เพราะขาดปัจจัย ให้ถือศิลอดเพราะการถือศิลอดเนี่ยจะช่วยลดอารมณ์ความต้องการทางเพศลง และในระหว่างการถือศิลอดเนี่ยนะครับในช่วงเวลากลางวันเนี่ยมีข้อห้ามนะครับถ้าหากว่าใคร ถือศิลอดแล้วยังมีความสัมพันธ์ทางเพศนะครับฉันสามีภรรยาอยู่ ถือว่า จะต้องชดใช้ด้วยการถือศิลอดต่อเนื่องกันเป็นเวลาสองเดือน นะครับเพราะให้ถือศิลอดแล้วเนี่ยยังฟิตอยู่อีก ยังมีพลังปึงปังทำกิจกรรม ทางเพศพิเศษกับภรรยาในตอนกลางวันได้นี่แสดงว่า ยังมีพลังเหลือเฟือ คุมใจตัวเองไม่อยู่เพราะฉะนั้นก็ต้องมีบทลงโทษว่า พ้นเดือนรอมฎอนไปแล้วจะต้องถือศิลอดต่อเนื่องกัน สองเดือน ขาดเมื่อใดเริ่มนับใหม่ นี่เป็นมาตรการฝึกวินัยฝึกขัดเกลาจิตใจให้รู้สึกควบคุมตัวเอง นะครับทำให้เราได้รู้รสชาติของความหิวและก็ความกระหาย เพราะถ้าหากว่าเราไม่ถือศีลอดโดยการงดอาหารงดเครื่องดื่มเราจะไม่รู้เลยว่า ความหิวความกระหายเป็นอย่างไรและเราจะไม่รู้สึกความหิวโหยของคนยากจนคนอื่นหรือคนขาดแคลนอาหารว่ามันเป็นอย่างไร ต้องลองด้วยตัวเอง นะครับถึงจะรู้ทำให้เราได้เข้าใจความรู้สึกของคนอื่น แล้วมันจะเป็นแรงกระตุ้นเนี่ยให้เราคอยช่วยเหลือคนที่อดอยาก ขาดแคลน นะครับ ฝึกให้รู้จักอดทนอดกลั้นเพราะในเดือนถือศีลอดเนี่ยนอกจากอดข้าวอดน้ำ นะครับเรายังต้องอดพูดชั่วทำชั่วอดนินทาว่าร้าย ถ้าหากว่าอดข้าวอดน้ำแล้วยังไม่อดนินทาว่าร้ายเนี่ย การถือศีลอดของเราในวันนั้นเหมือนกับการหิวเปล่าท่านนบีกล่าวไว้อย่างนี้เลย คือถ้าอดข้าวอดน้ำแล้วเนี่ยนะครับยังซุบซิบนินทาว่าร้ายคนอื่นเขา แสดงว่าการถือศีลอดเนี่ยไม่ได้ให้บทเรียนในการควบคุมตัวเองเลยเพราะนั้นก็หิวฟรีๆไปก็แล้วกันการถือศีลอดวันนั้น พระพุทธเจ้าจะไม่รับจะไม่ตอบแทนภาคผลให้เพราะว่าการถือศีลอดนี่ไม่ได้ควบคุมนิสัยให้มีความรู้สึกอดทนอดกลั้นวันนั้นการถือศีลอดเนี่ยนะครับเราจะไม่มีการโกรธด้วย เราอาจจะถูกทดสอบด้วยการมีใครมายั่วยุให้เราโกรธแต่ท่านนบีสอนว่า อย่าโกรธอย่าโกรธ และเมื่อใครมายั่วยุให้เราโกรธบอกเขาไปว่าฉันถือศีลอดฉันถือศีลอดฉันไม่โกรธฉันไม่โกรธ นะครับ ต่อไปนะครับร่างกายได้มีโอกาสพักแล้วก็ขับถ่ายสิ่งที่เสียออกมา เพราะเครื่องจักรทำงานมาตลอดทั้งปี ยังต้องมีการพัก ยังต้องมีการทำความสะอาดมีการล้างเครื่องนะครับรถยนต์ก็จำเป็นจะต้องมีการถ่ายไอ้น้ำมันเครื่องที่ใช้มาเป็นเวลานานเนี่ยออกนะครับเพื่อให้เครื่องเนี่ยมันมีประสิทธิภาพชั้นใดก็ฉันนั้นนะครับร่างกายของมนุษย์เนี่ยก็ต้องการการพักนะครับต้องการการ ล้างทำความสะอาดสิ่งที่อยู่ภายใน การถือศีลอดนอกจากจะเป็นการขัดเกลาทางด้านจิตใจแล้วเนี่ยนะครับในช่วงการถือศีลอดเนี่ย ร่างกายเนี่ยมันจะขับของเสียออกมา แล้วก็อีกหลายๆอย่าง เมื่อเราอดอาหาร อดน้ำ เรายังต้องใช้พลังงานเหมือนเดิม เราตื่นขึ้นมากินข้าวตอนเช้านะครับประมาณสักตีสี่ตีสี่ครึ่ง พลังงานคาร์โบไฮเดรตที่ยังมีอยู่แต่ว่าไปได้ประมาณสักสิบโมงเนี่ยมันจะหมดละ เมื่อคาร์โบไฮเดรตซึ่งเป็นที่มาของพลังงานนะครับแหล่งเนี้ยมันหมดไปแล้วแต่ร่างกายยังต้องใช้พลังงานอยู่ เพราะฉะนั้นร่างกายเนี่ยจะดึงเอาพลังงานจากไขมันมา เพราะฉะนั้นไขมันเนี่ยนะครับก็จะถูกดึงมาใช้แล้วก็ค่อยๆลดลงไป แต่เราต้องถือศีลอดให้เป็นนะครับว่า เมื่อเวลาละศีลอดแล้วเนี่ยไม่ใช่สวาปาม ชดเชยเหมือนกับมุสลิมหลายครอบครัวที่ปฏิบัติในขณะนี้กลางวันเนี่ยนะครับอด ข้าวอดน้ำ แต่ว่าเวลาพอกลับบ้านตอนเย็นนะครับผ่านตลาดโอ้โหมีกะทิหลอดช่องทองหยอดสารพัดหิ้วกันมาปูเลปูเลปูเลงกินหนักกว่าวัน ปกติซะด้วยซ้ำไป การถือศีลอดนี่ก็ไม่ได้ช่วยให้ร่างกายได้มีการพักอะไรเลย เป็นเรื่องให้มันทำงานหนักโดยใช้เหตุ ตอนที่ต้องระวังเรื่องนี้ด้วยนะครับเวลาถือศีลอดนี่ต้องให้อดจริงๆอดข้าวอดน้ำ นะครับแล้วก็กินอาหารตามปกตินั่นแหละ จริงๆแล้วการถือศีลอดเนี่ย นะครับมันไม่ได้เป็นการอดอาหาร แต่ประการใดเลยเพียงแต่เลื่อนเวลาการรับทานอาหารไปแล้วยังกินสามมื้อเหมือนเดิม เช้านะครับก่อนที่ดวงอาทิตย์จะขึ้นเราต้องกินอาหารมื้อหนึ่งก่อนเพียงแต่ว่ากินเร็วตามปกติปกติกินมื้อเช้าเจ็ดโมงแต่ว่าพอเดือนถือศีลอดเนี่ยจะต้องมากินก่อนที่ดวงอาทิตย์ขึ้น แต่ช่วงเวลาของการกินอาหารมื้อต่อไปเนี่ยมันไม่ได้เป็นตอนกลางวันตอนเที่ยงมันยาวยืดออกไป นะครับไปเป็นเวลาตอนที่ดวงอาทิตย์ตกแล้วเป็นมื้อที่สอง แล้วกินสองมื้อวันหนึ่งก็อยู่แล้ว นะครับ แล้วก็พอประมาณสักสี่ทุ่ม นะครับเราก็กินอีกมื้อหนึ่ง เรากินสามมื้อเหมือนเดิมเพียงแต่ช่วงเวลากลางวันเนี่ยมื้ออาหารเนี่ยมันยืดยาวออกไปซึ่งทำให้กระเพาะเนี่ยได้มีเวลาพัก นะครับหลังจากนั้นของเสียต่างๆในร่างกายเนี่ยนะครับมันก็จะถูกขับถ่ายออกมาไขมันก็จะถูกดึงออกไปใช้แทนพลังงานคาร์โบไฮเดรต นะครับถ้าหากว่าคนที่ผอมๆอยู่แล้วนะครับไม่มีไขมัน นะครับร่างกายก็อาจจะดึงจากกล้ามเนื้อ ไปใช้ช่วงนั้นก็อาจจะมีการผอมแต่ว่าการผอมเนี่ยดีกว่าการอ้วน นะครับการอ้วนนี่เป็นการทรมานมากโอ้โหเมื่อวานนี้ดูหนังสารคดีผู้หญิงคนหนึ่งนะครับอ้วนเนี่ยนะครับหนังท้องอย่างเงี้ยอ้วนเนี่ยนะครับหนังท้องเนี่ยย้อยลงไปเกือบจะถึงหัวเข่า ทรมานมาก นั่นเกิดเพราะ นิสัยการกินที่ตามใจปากตัวเองอยู่ตลอดเวลา เพราะนั้นการผอมดีกว่าการอ้วน อ้วนลดยากแต่ผอมเนี่ยยังฟื้นให้มีน้ำมีเนื้อ ได้ง่ายกว่านะครับดังนั้นช่วงเนี้ยช่วงเดือนรอมฎอนเนี่ยร่างกายได้พัก นะครับเนื่องจากว่ากระเพาะได้หยุดทำงาน ของเสียต่างๆก็จะถูกขับออกมาสุขภาพก็จะดีนั่นคือเหตุผลที่ท่านนบีบอกเอาไว้ว่า จงถือศีลอดแล้วสุขภาพจะดี จงถือศีลอดแล้วสุขภาพจะดีเพราะฉะนั้นวงการแพทย์เขาก็ใช้วิธีการอดอาหารนะครับเป็นการเยียวยาบำบัดรักษา หนทางหนึ่งเพื่อให้คนไข้เนี่ยมีสุขภาพแข็งแรงนะครับ ปกป้องตัวเองให้พ้นบาปแล้วก็ได้บุญในเวลาเดียวกันเพราะว่าระหว่างถือศีลอดเนี่ยอย่าว่าจะทำชั่วเลย นะครับเรายังไม่ พูดชั่วไม่คิดชั่วด้วย นะครับแล้วก็การถือศีลอดเนี่ยแน่นอนครับเมื่อเป็นคำสั่งของพระเจ้าพระเจ้าไม่ใช้ให้เราทำอะไรฟรีๆพระเจ้าใช้เราแล้วมีการตอบแทนเพราะฉะนั้นการถือศีลอดด้วยเจตนาว่าทำเพื่อพระองค์เนี่ยย่อมได้รับการตอบแทนนะครับฝึกใจให้มุ่งมั่นแน่วแน่ในสิ่งที่ตัวเองยืนหยัด อันนี้ เราเห็นได้นะครับว่า มหาตมะคันธี เวลาต่อต้าน การครอบครองของประเทศอังกฤษท่านใช้วิธีการอดอาหารวิธีการอหิงสา การอดอาหารของท่านเนี่ยเป็นการแสดงเจตนารมณ์อันแน่วแน่ว่าถ้าไม่เลิก ครอบครองอินเดียฉันก็จะไม่เลิกอดอาหารรวมทั้งประชาชนคนอื่นที่เป็นสาวกของฉันด้วยยืนหยัดแน่วแน่มันเป็นสิ่งที่แสดงออกถึงความยึดมั่นในอุดมการณ์ และในที่สุดนะครับอังกฤษชาติมหาอำนาจก็ต้องยอมต่ออำนาจทางใจที่เกิดจากการถือศีลอดของมหาตมะคันธีและก็บรรดาสาวกของท่าน ไอ ไอ เอ ก็เคยถือศีลอดประท้วง นะครับจนกระทั่งรัฐบาลไอร์แลนด์เหนือต้องยอมผ่อนปลนเงื่อนไขในบางกรณี การถือศีลอดนะครับก็เป็นการแสดงถึงความมุ่งมั่นในความศรัทธาว่าถึงแม้จะหิวถึงแม้จะกระหาย แต่ฉันก็จะถือศีลอดฉันจะยืนยันความศรัทธา นะครับนี่เป็นการ บ่งบอกถึงผลดีของการถือศีลอดแสดงให้เห็นถึงความเสมอภาคกันเพราะว่าในช่วงของการถือศีลอด คนรวยกับคนจนอดเหมือนกัน คนขาวคนดำคนผิวสีอะไรก็แล้วแต่ อดเหมือนกัน ตรงนี้แสดงออกถึงความเสมอภาคของมนุษย์ในศาสนาอิสลาม ต่อหน้าพระผู้เป็นเจ้าเมื่อพระเจ้าสั่ง คุณจะร่ำรวยคุณจะมียศถาบรรดาศักดิ์แค่ไหนก็แล้วแต่ แต่ว่าต่อหน้าพระผู้เป็นเจ้าพอถึงเดือนรอมฎอนคุณอดเหมือนกัน นะครับเพราะฉะนั้น ในอิสลามเนี่ยไอ้เรื่องการเหยียดผิวชังพันเนี่ยจึงมีจึงแทบจะไม่มีให้เห็นเลยนะครับ อันสุดท้ายก็คือว่าแม้ท้องจะหิวแต่ใจก็กระหิวกระหายที่จะทำความดี